สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Etheria Restart นะครับผม วันนี้มีตัวละครใหม่เป็นน้องแสงตัวที่ สี่ ของเรานะครับผมชื่อน้องเยลลี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวน้องเยลลี่นะครับมีความสามารถอะไรบ้าง แล้วก็สัตว์เลี้ยงเขาจะใส่ประมาณไหนนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ฝากก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆ ไปเข้ารับสู่คลิปวิดีโอกันนะครับผมมาดูหน้าตาของน้องกันก่อนนะครับผมน้องเยลลี่นะครับผมน้องจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย สวยน่ารักนะครับเป็นธาตุแสงนะครับผมเป็นธาตุแสงตัวที่ สี่ ของเรานั่นเองนะครับน้องเป็นสาย damage นะครับผมสาย damage โดยตรงเลยนะครับซึ่งตัวน้องเองตอนนี้นะครับผมยังไม่เข้าตู้นะครับ ตู้น่าจะมาประมาณวันนี้นะทุกคนเพราะว่าเขาเพิ่งเอาตู้เก่าออกไปไม่นานนี้นะครับอืมตู้สองพี่น้องกันแหละเอาออกไปแล้วนะครับผมมาทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวน้องกันก่อนเลยนะครับ โดยรวมนะครับผม stat ดูดีมากนะครับ เอช พี ค่อนข้างสูงเลย Attack ก็สูงนะครับผม Defense ก็อยู่กลางๆส่วน speed สูงนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถือว่าสูงมากนะครับผม แล้วก็ตัว cri rate กับตัว cri dam เฉยๆนะครับ เป็น stat มาตรฐานอยู่แล้ว อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมอืมส่วนตัว skill skill แรกก็ทำการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมมีโอกาสลบ buff ศัตรูออกได้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง หนึ่ง buff นะครับผมอืมก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับตัว skill แรกนะครับผมลบ buff ศัตรูได้นั่นเองนะครับส่วน skill สองนะครับผม skill นี้เป็น passive ติดตัวนะครับหลังจากตัวเยลลี่นะครับผมใช้ skill ในการโจมตีติด cri จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีเป้าหมายหลักและปล่อยในเรื่องของ Shadow หรือ skill แรกอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมครั้งต่อไปก็จะลดโอกาสลงเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับอืมส่วนตัว skill สองก็ถือว่าโอเคนะสามารถยิง skill แรกได้เรื่อยๆนั่นเองส่วน skill สามนะครับผม skill นี้เป็น skill การโจมตีหมู่นะครับตัวนี้จะทำการล้าง buff ตัวเองก่อนพร้อมกับเพิ่ม cri rate ให้กับตัวเองเป็นเวลาสอง turn นะครับผมแล้วก็ทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดสามครั้งนะครับแต่ละครั้งจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการหัก defense ศัตรูด้วยนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับตัว skill เนาะเป็นสาย damage ที่สามารถ support ตัวเองได้เลยนะครับผมในเรื่องของ skill สามนั่นเองสามารถล้าง buff ตัวเองได้นั่นแหละทุกคนอืมส่วนในเรื่องของตัวโมดูลที่ผมดูข้อมูลนะครับผมที่ผมแนะนำนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวนี้เลยนะครับผมมันจะเพิ่มโอกาสในเรื่องของ action ตัวฮีโร่เราสามารถโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใส่ไปทั้งหมดแปดสล็อตเลยก็ได้นะผมเพิ่มในเรื่องของ Attack ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาใส่ตัวเซตนี้นะครับเซตในเรื่องของ cri rate cri dam ก็ได้นะครับผมเพิ่มอีกหกสล็อตนะครับอืมมันจะได้ในเรื่องของ cri rate กับ cri dam ด้วยนะครับผม สล็อตที่เหลือนะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผมเพิ่มอีกหกสล็อตนั่นเองนะครับจะเพิ่มในเรื่องของ crit rate เพิ่มขึ้นอีกนะครับผมตัวน้องก็จะได้ในเรื่องของ crit rate เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมตัว rune มันก็จะทำง่ายนะครับมันก็จะเหลืออีกสักหนึ่งสล็อตนะครับผมของตัวสัญลักษณ์โมดูลอันนี้ก็ปล่อยทิ้งไปก่อนก็ได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะตัวโมดูลที่สะสมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแต่บางคนอาจจะเล่นเป็นสายอื่นก็ได้นะครับผมแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนละกันแต่ผมออกมาเน้นคร่าวๆให้เป็นโมดูลประมาณนี้ละกันนะครับผมในความคิดของผมล้วนๆเลยนะส่วนด้านของตัวซิลหรือสัตว์เลี้ยงนะครับผมตัวที่ผมแนะนำนะครับก็หนึ่งตัวแรกนะครับผมเป็นตัวนี้เลยเนาะก็ทำ damage เป้าเดี่ยวแล้วก็เพิ่ม crit dam ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไอตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของสัญลักษณ์โมดูลที่สำคัญสำคัญด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ crit dam ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ crit rate หรือจะเป็นในเรื่องของ Attack ก็มีนะครับผมอืมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เอามาใส่เสริมได้นะครับผมอืมส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมก็คล้ายๆกันนะครับมีในเรื่องของตัวโมดูลที่เพิ่มในเรื่องของการโจมตีศัตรูซ้ำด้วยนะครับผมอืมอันนี้จะดีในเรื่องของตัวเพิ่ม Attack เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็มอบในเรื่องของดูดเลือดมาให้ด้วยนะครับผมแปลงจากอ่า damage ที่ตัวเองทำได้แปลงมาเป็น เอช พี ของเรานะครับตัวเราก็จะยืนถึกขึ้นนั่นเองนะครับผมมีสองตัวที่ผมแนะนำนะก็จะเป็นตัวจิ้งจอกตัวนี้กับตัวค้างคาวตัวนี้นะครับผมที่ผมแนะนำเนาะสำหรับตัวซิลหรือสัตว์เลี้ยงนะครับผมที่ผมแนะนำก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับเยลลี่นะครับผมตัวนี้ก็ตามที่ผมบอกเลยเป็นตัว damage ที่ดูโอเคนะครับแต่ก็ต้องลองเอามาใช้งานจริงดูแล้วก็ลองเอามาใส่โมดูลสุดดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็รอติดตามกันดูได้นะครับสำหรับตัวน้องเยลลี่นะครับผมน่าจะอีกสักพักหนึ่งน่าจะเข้ามาให้ทุกคนได้เปิดกันแล้วนะครับตรงนี้เลยนะครับผมรออีกนิดนึงแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นตู้น้องเลยหรือเปล่าหรือว่าเข้ามาโดดๆแต่น่าจะเป็นตู้น้องเลยแหละอืมก็ต้องรอติดตามกันดูได้นะครับผมแล้วก็มีหนึ่งอย่างนะครับที่ต้องติดตามกันนั่นก็คือในเรื่องของตัวอีเวนต์นั่นเองนะครับผมตัวอีเวนต์ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีมาเพิ่มหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้มีอีเวนต์ตรงนี้มาแล้วนะครับผมอืมตรงนี้ด้วยเป็นสายสุ่มเหมือนเดิมนะครับสายสุ่มกดสุ่มไปเรื่อยๆมีทั้งหมดสองเฟสนะครับผมอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันนะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าผมได้ตัวน้องมาแล้วมีโมดูลที่จะทดลองน้องหรือรีวิวน้องเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับทุกคน
Then will you get bored of killing me?